สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ อุ๊ย เดี๋ยวเก็บโต๊ะก่อน อยู่ดีๆ ก็มีงานเข้ามาครับ อะไรเนี่ย ก็เดี๋ยว หลายอย่างเลย เดี๋ยวจะเอาเจ้านิวฮอลแลนด์ครับ ออกทำงานหน่อยนะครับ ออกทำงานหน่อย เงียบๆ นานๆ มีงานทีนะครับ ก็เป็นงานชั่วโมงนะครับ ปรับนา ปรับนาแล้วก็ไถนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ผมแก้ไปนะ จำไม่ได้ว่าได้ถ่ายไหมคลิปก่อน จำไม่ได้แล้ว เป็นสายอ่อนนะครับ ปกติก็จะเป็นแบบแข็งมา เดี๋ยวก็เราก็จะไปใช้งานดูครับว่าเป็นยังไง ผมว่าก็น่าจะผ่านนะ แต่ถ้าให้ดีอ่ะ ผมไม่ได้ไปอัดสายเองนะ ฝากแม่ไปอัดแล้วทีนี้ไม่รู้ระยะที่พอดีครับ มันก็เลยสายก็ออกมายาวหน่อยนะครับ ถ้าผมไปอัดเองก็ อันเดิมมันงออย่างเงี้ย เขาก็เลยอัดมางออย่างเงี้ยครับ ที่จริงไม่ต้องงอก็ได้นะ ให้ตรงนี้มันตรงเลยนะครับ ตรงนี้มันตรง เราก็จะหมุนไปเก็บฝั่งนี้ได้ครับ หมุน อันนี้หมุนไปไม่ได้ หมุนไปก็ไปติดกระบอก จะออกงานหน่อย สตาร์ทไม่ค่อยติดด้วย เนี่ยเห็นไหม สตาร์ทไม่ติดครับ รีเลย์น่าจะเริ่มละ เริ่มไปแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย สิออกงานแต่ละเทื่อกะนี่ละ ต้องปัวก่อนครับ ต้องมาขยับสายไฟตรงรีเลย์ตรงนี้ครับ มันถึงจะติด แล้วก็ขยับอยู่นานนะ เบิ่ง จนว่าพี่น้อง แมงงองแงงขึ้นปั๊มแล้ว จอดนานเกินครับ นานจัด เอ้า เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนครับ โอเค บทจะติดก็ติดง่ายๆ ต้องเอาออกไปล้างหน่อยครับ เปลี่ยนผาน ต้องใส่ผานหลัง อิหยังแน่ดอก เดี๋ยวจะล้างหน่อยครับ เอาไว้นี่ก่อนพี่น้อง นาปังนี่เงียบกริบเลยครับ ไม่มีที่ไหน แถวบ้านไม่ค่อยมีที่ไหนทำได้ครับ เพราะว่าเขื่อนเขาไม่ปล่อยน้ำนะทุกคน ปีนี้แล้งจัดครับ แม้กระทั่งเขื่อนไม่ได้ปล่อยน้ำให้ทำนาปรังกันเลย อัดฟางก็จะ ฟางนาปรังก็เงียบๆนะครับ ฟางนาปีก็เต็มโกดังอยู่นะครับ MU เนี่ยมันสตาร์ทติดไหมเนี่ย โอ้ย ผู้ใด อย่าว่ามีคนมาเปิดกุญแจ โอ้ ก็เกือบไม่ติดเหมือนกันนะ แต่ว่า MU นะไปใช้งานมาแล้ว หลังจากที่จอดมานานก็ไปไถสวนครับ ปลูกมันนะทุกคน แล้วทีนี้ไม่ได้ปลูกหมดเนาะ ตรงไหนที่มันต่ำก็ไม่ได้ปลูกนะครับ แล้วทีนี้หญ้ามันขึ้น แล้วเขาเอาวัวไปเลี้ยงอ่ะ แล้วมันก็ไปกินมันครับ บางทีก็ไปเหยียบมันบ้าง เตะมันบ้าง เสียดายครับ เราลงทุน แล้วทีนี้เวลาไปเห็นมันล้มมันหัก มันโดนกินยอดเงี้ย เราก็เสียดายครับ แต่บอกเจ้าของวัวไปแล้วนะ เขาก็เหมือนเดิมครับ เฉยๆ จัดการแม่ง ไถแม่งถิ่มเม็ดเลย บ่ต้องให้มันมีหญ้า แล้วก็จะเปลี่ยนหางนะครับ ผมก็เปลี่ยนคนเดียวนะ เดี๋ยวเอาไปฉีดน้ำล้างสักนิดนึงครับ มันจับไปตรงไหนก็เปื้อน เดี๋ยวไปสตาร์ทรถเกี่ยวก่อน รถเกี่ยวก็ไม่ได้สตาร์ทนาน กลัวจะไม่ติดเหมือนกันแหละ รักษาแบตหน่อยครับ เกือบไปแล้ว เกือบไม่ติด ถ้าไม่ลาก ถ้าหยุดสตาร์ทใหม่ตะกี้ไม่ติดแน่นอนครับ เดี๋ยวใส่ดันหน้าก่อนแล้วกัน เพราะว่ายังไงก็ต้องใส่อยู่ดี เพราะว่างานดันครับ เฮ้ย คลัตช์ต่ำไม่ได้ขับนาน ชึบ ล็อกมือ โอ้ย เอา ทางนี้ก็บ่เข้า ชิวๆครับ เปลี่ยนคนเดียว อ้าวเรียบร้อย เห็นบ่ บ่ได้ครับโดนจังซี่ล่ะครับลงหน้าลงหลัง ฉีดน้ำใส่สักหน่อยครับ มีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ฟังด้วย ไถนาครับ พี่น้องผมไถตั้งแต่ ไถหว่านข้าวตั้งแต่ปีที่แล้วครับเทิงไถ แปร แล้วก็ ปั่นหว่านครับ เท่าวันนี้บ่ทันได้เงินครับ ผมเลย ต่อไปนี้ก็ต้องเลือกลูกค้าครับเพราะว่า บางทีอาจจะ บางคนอาจจะบอกว่าเงินแค่นี้หาใหม่ก็ได้แต่ สำหรับผมอะเนาะ จะ10 บาท20 บาทเราก็เสียดายเพราะว่าเราเป็นคนลงทุนลงแรงไปนะครับน้ำมันผมก็ต้องซื้อเขานะครับไปเซ็นเขาเขาก็ไม่ให้นะ นั่นแหละ จนถึงป่านนี้ครับจนจะไถอีกรอบแล้วยังไม่ได้ตังค์เลยครับ เงิน ก็ บางคนอาจจะมองว่าไม่เยอะเนาะ 4,000 กว่าบาทครับ แต่เราทำงานอ่ะเราก็อยากได้ตังค์อยู่แล้วครับไม่งั้นเราจะไปทำทำไมใช่ไหม ยังเหลือค่าอัดฟางครับ ค่าอัดฟางก็ยังเก็บได้ไม่หมดนะ 10,000 กว่าบาท เหลือยอดสุดท้ายอ่ะ ยังนัดวันนั้นวันนี้อยู่ เดี๋ยวรอดูสิ้นเดือนนี้ นัดผมสิ้นเดือน จากปีใหม่อ่ะทุกคน มาจนถึงวันนี้มันจะ 3 เดือนแล้วนะ มัน 3 เดือนแล้วแหละนะครับ ยังได้ไม่หมดนะครับ นัดแล้วนัดอีก วันนั้นวันนี้นัดผมเป็น 10 รอบแล้วมั้ง โอเคครับผม เดี๋ยวฉีดน้ำล้างจักหน่อยก่อน ก่อนจะออกงานครับ พรุ่งนี้ออกงานหน่อยครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ